เผยชีวิตล่าสุด บี้สุกฤษฎิ์เลิกนางเอกหายตัว สอง ปี บี้เดอะสตาร์เลิกนางเอกสาว สอง ปีแรกทำใจไม่ได้ รับเสียดายวันเวลาที่อยู่ร่วมกัน มีข่าวว่าหายไปจากวงการ เพราะเลิกแฟนใช่หรือไม่ บี้รีบเคลียร์ทันทีว่าไม่ใช่ แต่ช่วงนั้นทำงานเยอะ เจ็ด วันต่ออาทิตย์ มีความรู้สึกว่าอยากจะแบ่งเวลาให้เหมาะสม และก็เป็นจังหวะที่เริ่มโสดพอดี ส่วนในช่วงเลิกบี้เล่าว่ามีการดื่มอยู่บ้าง ไปปาร์ตี้ ขับรถให้ฝนตก เปิดเพลงช้าๆ แล้วก็ร้องออกมา พอได้ระบายบ้าง มันก็ช่วยเยียวยาได้เหมือนกัน ยอมรับว่าช่วงเลิกใหม่ๆ สอง ปีแรกยังทำใจไม่ได้ ก็มีเหงา มีคุยๆบ้าง ก็จะบอกอีกฝ่ายว่ามาลองคุยกันก่อนไหม แต่อย่าเพิ่งฝากความหวังนะ เพราะบางทีเวลาเข้าไปคุยกับใคร เขาจะจริงจังเลย แต่เวลาคุยกับใคร ก็ตั้งใจว่าจะจริงจังกับทุกคน แต่เราต้องคุยกันตั้งแต่จุดเริ่มต้นว่าการคุยกันแบบนี้จริงจังหรือคุยกันเล่นๆ ก็มีทั้งบอกว่าอยากคุยเล่นๆ เป็นกิ๊กกัน กินข้าวดูหนังเที่ยวด้วยกันก็มีทั้งที่เข้าใจและมีบางคนที่คิดจริงจังขึ้นมาด้วยเช่นกัน ซึ่งตอนนี้นักร้องหนุ่มยอมรับว่ามีคนที่ถูกใจ แต่รู้ว่าในอนาคตถ้าแต่งงานไม่อยากมีบุตร เพราะชอบชีวิตค่อนข้างจะอิสระมากกว่า ถ้าวันหนึ่งเจอคนที่ทำให้มีความสุขได้ ก็ยินดีจะสละโสด และบี้สุกฤษฎิ์รับขัดใจผู้ใหญ่เรื่องรับละคร เปิดใจสองปีหายไปไหน ช่วงก่อนอาจจะต้องดูแลพระอาจารย์บ้าง หลังท่านเสียเราก็ขอพักต่อ ตอนที่กลับไปดูแลพระอาจารย์ เพราะท่านมีบุญคุณกับเรามาก ไปดูแลท่านเกือบสองปีเหมือนกัน ก็มีสลับรับงาน งานไหนที่รับอยู่ก็รับปกติ แต่งานที่เข้ามาเพิ่มก็เลือกรับเอาให้พออยู่ได้ ส่วนข่าวขาลง ส่วนต้องรับงานในร้าน บีเผยว่าคนมองว่าเป็นขาลงเลยรับงานแบบนี้ ผมบอกเลยว่าไม่ใช่ มันมีความสนุกมาก เพราะเรารับงานได้หลายรูปแบบ และเป็นการขยายตลาด ซึ่งไม่ได้หมายความว่าผมรับงานในร้านแล้วจะไม่รับงานปกติ ผมว่ามันยิ่งได้ขยายตลาดด้วยซ้ำ ทุกงานจะมีขอบเขตไม่มากจนเกินไป ซึ่งช่วงหลังมีงานลักษณะนี้ติดต่อเข้ามาเยอะ แต่ก็ปฏิเสธเยอะเหมือนกัน และการไปทำงานกับสาวสวยอยู่บ่อยๆ เจ้าตัวเลยยอมรับแบบทีเล่นทีจริง มีถูกใจสาวสวยบางคนบ้างเหมือนกัน เป็นปกติของผู้ชาย แต่ไม่เคยมีโอกาสถึงขั้นได้ขอไลน์หรือแลกเบอร์โทรศัพท์ เพราะเวลาทำงานตนไม่พกโทรศัพท์